เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้เจ้าหลอดไฟ RGB LED ที่เราเห็นกันอยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมาย ทั้งโทรทัศน์เอ่ยป้ายโฆษณาเอ่ยหรือแม้กระทั่ง gaming gear เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้ผมจะมาเล่าแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังครับ RGB LED หรือชื่อเต็มก็คือ Red Green Blue Light Emitting Diode เป็นการผสมสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินเข้าด้วยกันเพื่อสร้างแสงไฟหลากหลายสี ลักษณะที่โดดเด่นมากๆของมันก็คือการใช้พลังงานที่น้อยมากๆในการผลิตแสงไฟ หลอดไฟมีขนาดเล็กเพียง 1 ตารางมิลลิเมตรหรือน้อยกว่า ซึ่งต้องใช้มากกว่า 1 หลอดในการผลิตแสงไฟออกมาเป็นภาพบนจอใหญ่ๆที่เราได้เห็นกันตามท้องถนน และใน gaming gear มากมายไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์หรือแม้กระทั่งหูฟัง ซึ่งมันก็คือการทำงานร่วมกันของหลอดไฟ RGB LED จำนวนมากนั่นเอง ในอดีตไฟ LED จะผลิตออกมาเพียงแสงสีขาวเท่านั้นนะครับ จนเมื่อมาถึงช่วงปี 1961 โรเบิร์ต บาร์ตและแกรี่ พิตแมนได้ร่วมกันคิดค้นหลอดไฟ LED สีแดงขึ้นมา ในตอนที่พวกเขาทำงานอยู่ที่บริษัท Texas Instruments แต่ตัวไฟก็ยังไม่สามารถไปใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าแสงไฟเนี่ยมันเบามาก จนคนเราเนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นจากความบังเอิญของพวกเขาในขณะที่พวกเขากำลังทำงานเกี่ยวกับแสงไฟของเลเซอร์เท่านั้นเอง แต่นี่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่จะต่อยอดไฟ LED แบบหลายสีในเวลาต่อมา ในปี 1962 นิคอลันยาร์กจูเนียร์ได้คิดค้นและประดิษฐ์ไฟ LED สีแดงที่สามารถมองเห็นได้ขึ้นมา ในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่ห้องทดลองวิจัยของ General Electric ในเมืองไซราคูส รัฐนิวยอร์ก จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นบิดาแห่ง LED เลยทีเดียว ถัดมาในปี 1972 จอร์จ คาร์ฟอร์ด วิศวกรไฟฟ้าบริษัทมอนซานโต ได้ผลิตไฟ LED สีเหลืองจากการผสมไฟสีแดงและสีเขียวเข้าด้วยกันขึ้นมาเป็นตัวแรก เช่นเดียวกับไฟ LED สีแดง แถมยังมีประสิทธิภาพเหนือกว่าหลอดไฟและหลอดฮาโลเจนของฮอลันยักซะอีก ซึ่งไฟ RGB LED ก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ ตลอดจนถึงปลายยุค 80 ถึงต้นยุค 90 ในที่สุดเหล่านักประดิษฐ์และวิศวกรไฟฟ้าก็ได้ผลิตไฟ LED สีแดง สีเหลือง และสีเขียวที่สว่างกว่าเดิมขึ้นมาได้ และถูกนำไปใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆ มากมาย แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดสร้าง LED สีน้ำเงินที่สว่างเพียงพอต่อการใช้งานได้เลย จนมาถึงปี 1994 นากามุระชุนจิได้คิดค้น LED สีน้ำเงินแบบสว่างขึ้นมาได้เป็นครั้งแรก จนเมื่อปี 2014 ที่ผ่านมา นากามุระและเพื่อนๆของเขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในการคิดค้นไฟ LED สีน้ำเงินขึ้นมา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโลกของเราก็ได้ใช้งานไฟ RGB LED ผลิตสื่อและภาพขึ้นมามากมาย โดยเกิดจากการออกแบบของนักคิด ผ่านหลักการผสมสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินแบบศิลปะเข้าด้วยกัน และยังสามารถนำไปใช้ได้หลากหลายแบบทั้งประดับตกแต่งส่องสว่าง เพิ่มความสวยงาม และอีกเยอะแยะมากมาย แทบจะเรียกได้ว่าอยู่รอบๆตัวเรา รวมถึงหน้าจอที่คุณกำลังดูอยู่นี้ก็ด้วย แต่ถ้าหากคุณกำลังมองหาหูฟังไฟ RGB สวยๆ ปรับเปลี่ยนไฟเล่นได้ถึง 9 โหมดไฟ ผมขอแนะนำหูฟัง EGA Type H4 นอกจากไฟจะสวยแล้วระบบเสียงยังเป็นแบบ 7.1 จำลองมาพร้อมไมค์แบบ Flexible สามารถเชื่อมต่อแบบ USB 2.0 และซอฟต์แวร์ที่สามารถปรับแต่งเสียงต่างๆ ได้อย่างอิสระ รับรองเลยว่าคุณจะได้ทั้งหูฟังที่มีคุณภาพเสียงที่ดี และไฟ RGB LED ที่สวยงามแน่นอน และนี่ก็คือประวัติโดยย่อของหลอดไฟ RGB LED หากเพื่อนๆคนไหนอยากรู้เรื่องไหนที่เกี่ยวกับ gaming gear หรือเทคโนโลยีก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub และแบ่งปันคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ